คำตอบของน้องวิวกุลวุฒิที่เกี่ยวข้องกับโลกของฟุตบอลนี้ยังคงแทรกไปด้วยอารมณ์ขันนะคะ ขนาดพูดถึงคำว่าทีมจากแมนเชสเตอร์นี่ต้องมีแบบมีนิ่งนิดนึง แล้วก็ค่อยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าซิตี้ของเป๊ปนะในทางที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูผลงานในพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านไป 3 นัด เอาข้างจริงนะเพื่อนร่วมเมืองของซิตี้จะทำผลงานได้ดีกว่านิดนึงนะคะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ก็ขอแซวน้องวิวกลับด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันของวงการกีฬาค่ะ ที่เรามีนักกีฬาระดับโลก ที่มีความสนใจใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลได้อย่างดีเยี่ยมเลย ก็เป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งท่านหนึ่งเลยนะคะสำหรับน้องวิวกุลวุฒิส่วนโลกของวอลเลย์บอลณตอนนี้อีเวนต์ใหญ่ก็อยู่ที่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ และจากผลงานของทัพนักกีฬาไทย ก็มีหนึ่งคนที่ผลงานโดดเด่นมากๆนั่นก็คือตัวเซตมือเก๋าของทีมชาติไทย ก็คือชมพู่พรพรรณเกิดปราดที่ตอนนี้เธอก็ยืนยันนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าก็เตรียมตัวที่จะต้องกลับไปเล่นให้กับทีมที่สหรัฐอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการลุยซีเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปลายปีนี้ค่ะ การแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่จะใกล้เข้าสู่การแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้าย เราก็ทราบกันไปแล้วว่ามีใครบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนผลงานของทีมชาติไทยไม่ได้ไปต่อในรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังจากที่รอบ 16 ทีม แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป 0-3 เซตนะคะ สรุปผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจบในอันดับที่ 13 เป็นสมัยที่ 5ซึ่งนับเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมสาวไทยหลังจากก่อนหน้านี้เคยได้อันดับ 13 มาแล้ว 4 ครั้ง คือในปี 1998 ปี 2010 ปี 2018 และก็ปี 2022 นั่นเองนะคะ พอเราไปดูผลงานส่วนบุคคล ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม มาจนถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่เพิ่งสิ้นสุดลงไป น่าสนใจมากๆก็คือในกลุ่มของคะแนน ในความยอดเยี่ยมในแต่ละประเภทนะคะ เรื่องผลงานส่วนบุคคล Best Setter ปรากฏว่าอันดับที่ 2 จากทุกๆทีมที่เข้ามาแข่งจำนวน 32 ทีมอะค่ะ ผลงานอันดับที่ 2 หรือ top 2 เนี่ยคือชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะ ชมพู่พรพรรณทำผลงานได้เป็นอันดับที่ 2 ที่มีเปอร์เซ็นต์การเซตสำเร็จไปถึง 150 นัดจากทุกนัดที่เธอลงสนามไป จากผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มที่เยี่ยมอย่างต่อเนื่อง และชมพู่พรพรรณก็ได้เปิดเผยตั้งแต่ตอนหลังเกมเจอกับญี่ปุ่นไปแล้วด้วยนะคะว่า จากผลงานของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในคราวนี้ที่ทีมชาติไทยลงสนามและผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายมาได้ เป็นฟอร์มที่ดีขึ้นเรื่อยๆของทีมชาติไทย แล้วเธอก็พอใจในผลงานของรุ่นน้องด้วยที่เข้ามาเล่นแล้วก็มาผสมผสานกับรุ่นพี่ในทีม ต่อจากนี้ตัวชมพู่เองก็จะเตรียมตัวที่จะกลับไปลุยลีกที่สหรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ รายการลุยสนามข่าวเย็นเคยเล่าไปแล้วว่าเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีส่วนสำคัญในการพาทีมออร์แลนโดวาคิรีสคว้าแชมป์ลีกวอลเลย์บอลสหรัฐ หรือโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่น 2025 พร้อมกับรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือผู้เล่นทรงคุณค่า MVP ประจำแมตช์ชิงชนะเลิศมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเธอได้สร้างประวัติศาสตร์ เป็นคนไทยคนแรกที่ทำได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงถึงอนาคตอันใกล้ของเธอกับที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
อย่างชมเองเนี่ยค่ะก็จะมีการเดินทางไปที่Athletes Unlimited ที่อเมริกานะคะที่โอมาฮาแล้วก็เมดิสันนะคะก็จะเป็นช่วงของกันยาอาจจะไปร่วมๆเกือบ2 เดือนถึงจะได้ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าโค้ชเรียกตัวกลับมาเก็บซีเกมก็อาจจะต้องเข้าแคมป์หลังจากเสร็จการแข่งขันที่นู่นแล้วก็บินกลับมาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จการแข่งขันที่ซีเกมแล้วก็จะบินกลับไปร่วมกับทีมออร์แลนโดวากาลิสอีกทีนึง
ณตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กำลังคงดำเนินอยู่นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลโดยเฉพาะแฟนไทยที่ได้เป็นเจ้าภาพก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดี แล้วก็จับจองตั๋วกันเพื่อที่จะไปเชียร์ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายกันแล้ว มาดูโฉมหน้าของ 8 ทีมที่ได้ไปต่อ วันพรุ่งนี้ 3 กันยายนที่ลงสนามก็คือเนเธอร์แลนด์เจอกับญี่ปุ่นในเวลา 17 นาฬิกา อิตาลีเจอโปแลนด์ 20 นาฬิกา 30 นาที จากนั้นวันที่ 4 กันยายน สหรัฐอเมริกาเจอกับตุรกีในเวลา 20 นาฬิกานะคะ แต่ว่าที่แข่งก่อนหน้านั้นนะคะ ขอย้ำเรื่องเวลาก็คือยังยึดตามเดิมนะคะ คือบราซิลเจอกับฝรั่งเศสในเวลา 17 นาฬิกา ส่วนสหรัฐอเมริกาจะเจอกับตุรกี แล้วก็ดูสาย อย่างบางคนเนี่ยเขาเชียร์ทั้งอิตาลีทั้งบราซิล ต้องยอมรับเลยว่าถ้าไปถึงรอบลึกๆ จะมีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นค่ะที่คุณชื่นชอบ ที่จะได้ไปในรอบชิงชนะเลิศนะคะ หรือบางคนถ้ารักทั้งสหรัฐทั้งญี่ปุ่น หรือบางคนรักตุรกีด้วยนะชอบฮาลาบาลาดินแบบนี้นะ ยังไงยังไงในท้ายสุดเขาอยู่สายเดียวกันนะคะ จะมีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่จะไปยืนอยู่ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งการแข่งขันในทุกๆนัดนี้นะคะ ที่เหลืออีก 4 นัดในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แข่งขันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็บัตรยังคงมีจำหน่ายอยู่ด้วยนะคะ แฟนๆ โดยเฉพาะแฟนชาวไทยก็เข้าไปส่งเสียงเชียร์ในฐานะเจ้าภาพที่ดีกันได้ค่ะ